สวัสดีครับ วันนี้ร้าน RockleeBike นะครับ จะมานำเสนอนะครับ ลูกค้าถามมากันเยอะนะครับว่าขั้นตอนการเปลี่ยนแบตเตอรี่ ของทางร้านคือยังไงนะครับ ทางร้านอาอยากจะแจ้งให้ทราบนะครับว่าการเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยบางที เป็นที่อาการบอร์ดช็อตนะครับ ก็คือนาฬิกานะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างอันนี้คือ Garmin Instinct นะครับ ก็คืออยู่ดีๆนะครับ นำไปชาร์จ นะครับ วันดีคืนดี พลังงานหมดเร็วนะครับ ตรงนี้ สาเหตุไม่ได้เป็นที่แบตเตอรี่เสื่อมนะครับ ถ้าเครื่องไม่ได้ผ่านการใช้งานมามากกว่า สิบแปด เดือนนะครับ แต่โอกาสที่ถามว่าจะ ประมาณ สิบสอง เดือนแล้วเป็นเนี่ย ตอนที่หมดอายุเลยเนี่ย แบตเตอรี่เสื่อมเนี่ยน้อยมากนะครับ อยากจะให้มาดูอะไรนะครับ ดูที่ อะแดปเตอร์นะครับ ช่อง ยู เอส บี ที่นำไปต่อนะครับอันนี้วางนาฬิกาไว้ก่อนนะครับ คือเขาให้แต่สายชาร์จมานะครับ สายชาร์จมา จะเป็นรุ่นไหนอะไรก็เหมือนกันนะครับ ทุกรุ่น ไม่ได้ยกเว้น ว่าต้องเป็นรุ่น Instinct นะครับ Fenix อะไรก็เหมือนกันนะครับ อาการเดียวกัน เขาไม่ได้ให้หัวอะแดปเตอร์มานะครับ นี่นี่คือหัวอะแดปเตอร์ตัวอย่างนะครับ ถามว่า เขาให้แต่สายมาไปต่อช่อง ยู เอส บี นะครับ ช่อง ยู เอส บี ก็คืออะไร เนี่ยฮะ เป็นช่องแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับ สัญลักษณ์ง่ายๆก็คือพอเป็นสีเขียว จะเป็นระบบชาร์จเร็ว ระบบชาร์จเร็ว ถูกพัฒนาขึ้นมายังไงนะครับ อันนี้เป็น ยู เอส บี ชาร์จธรรมดาก็คือ แรงดันไฟ ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์นะครับ ดูยังไง ให้มาดูที่เขาเขียนอยู่ตรงที่ตัวอะแดปเตอร์นะครับ นี่นะฮะ จะเขียนว่า ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์ นะครับ จะ สอง แอมป์ หรือ สาม แอมป์หรือ สี่ แอมป์ได้หมดนะครับ เหมือนตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้ ห้า โวลต์ สี่ แอมป์นะครับ ก็หรือ สอง แอมป์นะครับ สอง แอมป์หรือ สี่ แอมป์ได้หมดนะครับ ขออย่างเดียวอย่าให้มี เก้า โวลต์นะครับ พอมี เก้า โวลต์เหมือนตัว Samsung นี้นะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือที่ชาร์จ อะแดปเตอร์ Samsung นะครับ จะมี ห้า โวลต์ และก็ เก้า โวลต์นะครับ ห้า โวลต์เนี่ย จะมีที่ สอง แอมป์นะครับ ส่วน เก้า โวลต์เนี่ย จะมีที่ หนึ่งจุด หนึ่งจุดหกเจ็ด แอมป์นะครับ ตรงนี้นะครับมันเกินมามี เก้า โวลต์นะครับ ซึ่งใช้ไม่ได้นะครับ ไอ้ที่ใครบอกว่าใช้ได้ก็ รอวันที่เป็นแบบนี้นะครับ คือบอร์ดช็อต นะครับ ถามว่า คนใช้รู้ดีอยู่แล้วครับว่านำสาย ยู เอส บี เนี่ยมาต่อช่อง ยู เอส บี แบบนี้ของอะแดปเตอร์หรือปลั๊กไฟนะครับ ที่เขียนว่าเป็น Quick Charge เนี่ย ถ้ามีเขียนว่า เก้า โวลต์ ผมบอกได้เลยว่าบอร์ดช็อตครับ ส่วนจะบอกว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วจะหายไหม บอกตรงๆว่าวัดดวงเอาเลยครับ แต่เท่าที่ประสบการณ์มาคือซ่อมไม่ได้ครับ บอร์ดช็อตไม่มีที่ไหนซ่อมได้ ใครบอกซ่อมได้ หลอกเอาตังค์คุณครับ ค่าเปลี่ยนนะครับ ก็เปลี่ยนนาฬิกา เปลี่ยนแบตเตอรี่เข้าไปในนาฬิกานะครับ การแกะเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ของทางร้าน RockleeBike เกิดค่าใช้จ่ายทันทีนะครับ เพราะเราแจ้งให้หมดแล้วตามคลิปนี้นะครับ ก็ดูกันพิจารณาเอานะครับว่ายังไง ส่วนแบตเตอรี่ของทางร้านนะครับ จะเป็นแบตเตอรี่ที่ไม่เร่งไฟนะครับ เพราะว่า Garmin หรือ Suunto หรือยี่ห้อทุกยี่ห้อนะครับ จะไม่มีอะไรแบตเตอรี่มาขายนะครับ ไม่มีแน่นอนครับ ที่มีขายคือขายในเว็บ นั่นคือของเก่าแกะออกมาจากเครื่องเก่ามาแล้วมาหลอกขายกันนะครับ ใช้ได้ไม่ได้ นั่นก็เรื่องของลูกค้านะครับ จะโดนหลอกนะครับ ก็ผมก็แนะนำว่าให้ซื้อของใหม่ดีตามราคาแน่นอนครับ ก็ตรงนี้ฝากไว้นะครับ ถามว่าแบตเตอรี่ไม่เร่งไฟคืออะไร คือมีพลังงานน้อยกว่าของเดิมนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์นะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่ Garmin นะครับ เป็นสีนี้นะครับ หุ้มด้วยสีเหลืองนะครับ ก็ของใหม่ของทางร้านจะมีพลังงานน้อยกว่าของของเดิม ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์นะครับ ก็คือเป็นแบตเตอรี่ที่ไม่เร่งไฟ อันนี้เขาเร่งไฟมาเหมือนทำ overclock นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ช่วงพลังงานที่แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะลดลงเร็ว แต่หลังจาก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงมา จะลดลงปกติ ลดลงช้ามากเลยนะครับ จากเท่าที่ผมเปลี่ยนมาใช้งานมามากกว่า สอง ปีนะครับ ดีแน่นอนครับ ไม่มีผลกับการใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็พิจารณาเอาเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่รับชม อ่า แล้วก็ตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนหรือจะซ่อมไหมนะครับ ตรงนี้ก็แนะนำว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่ทำการเปิดซ่อมนะครับ จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีกนะครับ แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำลาดตัว ได้ในกิจกรรมวิ่งปั่นได้นะครับ แต่ไม่สามารถที่จะไป ใส่ขี่มอเตอร์ไซค์ตากฝนอะไรอย่างนี้หนักๆที่มีลมปะทะเข้ามาอย่างนี้นะครับ ทางร้านไม่แนะนำนะครับ ก็ ขอบคุณมากครับ ร้าน RockleeBike เรายินดีให้บริการครับ ใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เป็นผู้นำเข้า DOGEARSgps ครับ ในประเทศไทย ขอบคุณมากครับ